สวัสดีครับ วันนี้มาเอา หอยเชอรี่ครับ ที่ คลองนี่ครับ ในร่องน้ำครับ คลองซีเมนต์นี่ครับ ตักเอาเชอรี่ด้วยสวิงเนี่ยครับ ผมตัก ทำมาใหม่ครับ มันอ่อนมากครับ ไม่รู้จะตักได้หรือเปล่า ลองตักดูครับ พาหลานมาด้วย ไปถือกล้องถ่ายคลิป เดี๋ยวตักให้ดูครับ เอาไปทำกับข้าว จะได้ไหม มันอ่อนมากครับเนี่ย ถ่ายคลิปอ่ะ ถือกล้องดีเดี๋ยวร่วง <laughs> อ้าวดูถ่ายตรงนั้น ยื่น นั่นยื่นช่องนั้น ดูกล้องด้วยหนูอ่ะ นะครับ จับเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้หลุด อย่าหัก นะให้ดูครับ เห็นไหมครับเห็นไหม
โอ้ ยูฮู
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมนะครับ มาถุงใส่ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเอาให้หมดก่อนครับ ครับ นี่ครับ ออกไปตามนี้ครับ ถือตรงนี้ เนี่ยตามฝั่งเนี่ย ฝั่งไปข้างๆเนี่ยนะ ช่วงเช้ามันเห็นเยอะแล้วครับ แต่ช่วงนี้แดดมันเริ่มออก ก็เริ่มลง เดี๋ยวจะ เอากันครับขออนุญาตเอาครับพักก่อนครับ พักกล้องก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ได้เยอะไหมครับเนี่ย มีหอยจูบด้วยครับเนี่ย หอยขม หอยขมด้วย หอยเชอรี่ครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ กุ้งก็ติดมาด้วยนี่โอ้
มีมาหลายตัวเลย
ตักมีกุ้งเอาคอนโดมาดักดูมั้งนะ นี่ก็สวิงไหนสวิง ให้เขาดูวิธีการทำสวิงนี่ก็ เอามุ้ง เอามุ้ง เศษผ้าขาว อย่างนี้ก็ได้เศษผ้าอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นมุ้ง แล้วตัดเอาไม้แขวนเสื้อทำเอาไม้ย่านยาวๆแล้ว อันนี้แบบอ่อนๆหน่อย ตักจะได้ตักง่าย ตักลูดวิธีการตักก็ เทียบกำแพงแล้วก็ลูดขึ้นลูดขึ้น จะได้ลง ในมุ้งนี้ครับ นี่ก็ได้เยอะขนาดนี้แค่ ไม่กี่นาทีเอง10 นาทีเองเนี่ย ฝั่งนู้นไม่ได้เอาครับ เพราะว่าไม้ไม่ถึงครับเนี่ยฝั่งนู้น อย่างเต็มเลยฝั่งนู้น แต่แดดมันออกแล้วมันลง ถ้าค่ำๆตอนเช้ามันเห็นเยอะครับ เห็นตอนเช้า เดี๋ยวจะไปเทกะละมังให้ดูว่าจะได้ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก เนี่ยตรงนี้มี
แยก
ใหญ่ๆด้วยครับเนี่ย ใหญ่ด้วยแต่เอาไม่ถึงครับ ไม้มันสั้น เนี่ยไม้มันสั้น แค่2 เมตร 50เอง ความกว้าง3 เมตรเนาะ ไป เดี๋ยวจะเทดูทันที่บ้านครับ ได้มาแล้วครับเทเลย โอ้ได้เยอะเลย ค่อยวางก็ไม่ค่อยวาง
ไม่
บอกไม่ทันเลย ลูกใหญ่ๆด้วยครับเนี่ย ใหญ่ด้วย ธรรมชาติหากินแบบธรรมชาติครับเนี่ยตะไคร่ยังติดเลยครับ
ป
ตามูร่องน้ำ นะครับ เขียวดิ ไหนสายน้ำมากินน้ำใส่เปิดน้ำใส่ได้ เอาปูเอาก้อนนะ ให้ FC เขาดูเนี่ย วิธีการตักเชอรี่ ในท่อระบายน้ำ วิธีการก็ตักแบบนี้แหละครับตักเอามาแช่น้ำขังไว้สัก1 วัน ก็ใช้ได้แล้วครับ1 วันก็ใช้น้ำ อะไร
ลำลงเลย
ไม้มันสั้นแล้วก็ตักไม่ถึงฝั่งโน้นตักได้แต่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นเป็นเพราะว่าเป็น ที่ของคนอื่นเขาตักไม่ถึงก็เลยไม่กล้าอยากจะเข้า
คัน
เจ้าของเขาว่าสวน
ย่าใส่น้ำดิ
ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับ
จับเลย
ลูกใหญ่ๆตอนเช้าเห็นเยอะอยู่ครับตอนเช้าเห็นเยอะ แค่ไปดูเฉยๆ ไม่ได้ไปเอาก็เลยไปเอาตอนเที่ยงนี่ครับ ตอนเที่ยงก็แดดมันออกแล้วแล้วมันลง เนี่ยมีหอยขมด้วยครับเนี่ย หอยขม ตอนเช้ามันขึ้นเยอะอยู่ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากติดตามด้วยครับ นี่นั่งกะละมันสองคนเลย